ไม่ใช่คุณแบบให้ติดต่อ
<laughs>
ยังไง
เออคือหญิงอะดูเขินจริงเพราะเขินจริงค่ะ <laughs> เพราะมันคือเรื่องจริงไม่ไม่ไม่คือไงอะเราคือหญิงอะเจอน้องเอ่อน้องสาวใช่ไหมคะน้องเชอเราก็แบบว่าในกองซิทคอมแล้วก็มีแลกไลน์กันปกติน้องก็ไลน์ถามอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนกับก็เริ่มสนิทประมาณนึงแล้ววันนั้นอะบังเอิญไปเห็นทวีตอันนึงขึ้นมาว่าแบบ แต่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่น้องคุณเป็นคนทวีตนะเป็นเหมือนกับคือเราตาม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 แฟนคลับ two PM เหมือนกันใน twitter แล้วเวลาเขาอัปเดตข่าวอะไรเราก็จะแบบเออเราก็จะเห็นเราก็จะแบบแท็กไปหาน้องว่าแบบถ้าไม่แนะนำน้องอะแนะนำพี่ก็ได้เนาะอะไรอย่างงี้ขำๆก็ไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องก็เป็นเรื่อง
ไม่ได้คิดจริงว่างั้น
คิดจริง <laughs>
แสดงว่าเราชอบพวกแบบหนุ่มเกาหลีอะไรเงี้ยค่ะ
ชอบแท็กยอนอย่าใช้คำว่าหนุ่มเกาหลีเราชอบแท็กยอนคนเดียว
แท็กยอนก็รู้นี่คะเคยถ่ายรูปกับเขาด้วย
เรารักเดียวใจเดียว แท็กเขารู้ค่ะแล้วเขาก็ก็รู้ค่ะแค่นั้นแหละไม่มีอะไรหรอกก็เหมือนเป็นติ่งคนนึงแหละอืมปลื้ม
สานสัมพันธ์ไทยเกาหลีไหมคะ
โอ้ยไม่ไม่ไม่เป็นไปไม่ได้หรอกค่ะเขาก็เนาะเขาก็มีเขาก็อยู่ขนาดนั้นแล้วเราก็อยู่ของเราแต่แค่แบบทุกคนก็ปลื้มมีมีสิทธิ์ที่จะปลื้มติ่งเราเป็นติ่งคนนึงอะไรอย่างงี้
แต่หญิงก็อินเตอร์นะ
หลายคนแซวว่าอ่อยแรง
ออยแรงเหรอก็ไม่แรงนะหญิงว่าก็ขำๆมากกว่า
ก็ดี
ฮะ
ได้ก็ดีเนาะ
ได้ก็ดีค่ะ <laughs> ใช่เขินๆฮะ
หลายคนไม่เชื่อว่าหญิง ไม่มีผู้ชายอะค่ะ
ไม่มีจริงๆถามพี่แจ๊กกะลีนก็ได้ค่ะ
<laughs> ทำไม
เจอกี่ครั้งอยู่กับใครคะอยู่กับหมอเอกค่ะอยู่กับหมอเอกอยู่กับเพื่อนๆ
มันไม่มีแบบแบบเข้ามาจีบเลยแหละ
ฝรั่งฝรั่ง
ยิ่งเล่นละครซิทคอมเนี่ยเริ่มไม่มีเลย <laughs> ยิ่งไม่มีหนักยิ่งเป็นแนวแบบว่าเพื่อนสาวซะส่วนใหญ่ที่เข้ามาเริ่มเริ่ม ไม่ค่อยไม่ค่อยซีเรียส
เพราะ character เรามันดูแบบ
ใช่แต่ว่าจริงๆก็มีแบบเพื่อนๆนะแบบบอกเอ้ยเนี่ยเพื่อนผู้ชายชอบนะหมายถึงว่าแบบรู้สึกว่าพอเอ character เจออยมันทำให้คนรู้สึกกล้าเข้าเข้าใกล้เรามากขึ้นคือแต่ก่อนคนจะแบบเฮ้ยดูแบบดูดุดุอะไรอย่างเงี้ยมั้งคะอืม
หลายคนเห็นพี่หญิงมาเล่นอย่างนี้เหมือนชอบ inner ที่แบบเหมือนกระเทยไปเลย
ใช่ค่ะก็วันๆอยู่แต่กระเทยค่ะก็แต่ว่าเล่นเล่นคือจริงๆนิสัยหญิงเป็นคนขี้เล่นอยู่แล้วแต่คนไม่ค่อยได้เห็นมุมนี้เพราะว่าเราก็จะกับคนสนิทกับเพื่อนอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเล่นซิทคอมกับแกงกับออฟอย่างเงี้ยมันก็สนิทกันอยู่แล้วมันก็ออกมาอะไรเงี้ยค่ะอืม
แล้วคนเรียกคุณเจ้มากขึ้นไหม
เรียกเจ๊ออยทุกวันนี้เวลาไปไหนแบบพี่หญิงช่วยพูดแบบเจ๊ออยให้ฟังหน่อยอะไรเงี้ยค่ะก็ดีใจค่ะก็ถือว่าเราเหนื่อยจริงๆนะสำหรับซิทคอมเป็นซิทคอมเรื่องแรกแล้วก็ตัวเราเองเราก็ไม่เคยไม่เคยทำงานซิทคอมมาก่อนมันยากค่ะเพราะว่าในแต่ละฉากมันมันมันถ่ายสองสามครั้งแล้วมันต้องได้จังหวะที่ดีเอ่อแล้วก็นอกเหนือจากนั้นคือถ่ายแบบ week ทุก week อะ on ทุก week มันทำงานหนักจริงๆอืม
หมดวันนี้หมดพลังเลยไหมคะ
หลับเป็นตายเลยค่ะคือขึ้นรถปุ๊บไปเลยอ่ะคือแบบว่าเข้าบ้านนอนตื่นมาก็ในหนึ่ง
อืม
week จะถ่ายสองวันแต่ต้องถ่ายสองวันให้ได้สองตอนอะไรเงี้ยเหนื่อย
อืม อืม
จากทีวีอย่างนี้มีแบบคนอื่นติดต่อเข้ามาไหมคะพี่
เหนื่อย ก็ ก็ถ้าใน character นี้ยังไม่มีนะคะ ส่วนใหญ่ก็ถ้าเป็นละครยาวก็จะเป็น character แบบร้ายเหมือนเดิม หรือว่าอาจจะเป็นอีกอีกเป็นแบบเป็นเป็นดีอะไรอย่างเงี้ยเป็นดีแบบดีดีหรือว่ามีมีความกำความลับอะไรอย่างเงี้ยปกติใช่ค่ะ
แต่เรียกได้ว่ายังมีละครงานเพลงต่อ
ก็มีเรื่อยๆค่ะ ก็มีสำหรับปีหน้าก็จะมีซิทคอมแล้วก็มีละครยาวเรื่องหนึ่งใช่แล้วก็มีงานเพลงควบคู่
อืมอ่ะพี่ครับ ขอถามถึงเรื่องแบบเราก็ค่อนข้างสนิทกับแก๊งนางฟ้าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ถ้าถามถึงข่าวที่เกิดขึ้นพี่วุ้นกับพี่ชาคริตนะคะเราพอจะรู้อะไรบ้างไหมคะ
โอ้ย ยังไม่ได้เจอเลยค่ะ
พอจะรู้อะไรบ้างไหม
<laughs> พอจะรู้บ้างอย่างเงี้ยไม่ได้เจอพี่วุ้นเลยค่ะ แล้วก็ยังไม่ได้ไม่ได้คุยในเรื่องนี้อะไรเงี้ยค่ะก็เดี๋ยวให้พี่วุ้นออกมาพูดเองอะไรอย่างงี้ดีกว่าน่าจะ
อืม
แต่ได้เห็นข่าวอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ
ดีกว่า ได้เห็นบ้างค่ะใช่หญิงยังไม่ได้คุยเป็นเรื่องเป็นราวกับพี่วุ้นเลยเพราะว่าเพราะว่าข่าวเพิ่งออกวันนี้แล้ววันนี้เราก็ทำงานทั้งวันยังไม่ได้ไลน์ถามยังไม่ได้อะไรเลย แต่ว่าก็ ก็เป็นกำลังใจให้หญิงไม่รู้ว่าเป็นยังไง อาจจะยังต้องคุยกันเคลียร์กันอีกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่
แต่เขาได้ เราเคยได้ยินแบบเขามาปรึกษาเรื่องปัญหาอะไรไหมคะคุณ
อืม
ก็จริงๆจริงๆไม่นะคะก็เราเราก็ปรึกษาเขาก็พูดกันเหมือนเป็นพี่น้องกันแลกแลกเปลี่ยนกันอะไรเงี้ยแต่ว่าอ๋อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นั่งคุยกันเยอะอะไรเงี้ยค่ะก็ให้เป็นเรื่องของพี่วุ้นดีกว่าอืม
เรารู้ไหมคะว่าเขามีปัญหากันอะไรเงี้ย
อืมไม่ได้รู้รายละเอียดมากค่ะแต่ว่าแต่ว่าก็รู้เท่าๆที่ทุกคนรู้แหละหญิงว่าใช่
มีทะเลาะกันบ้างอะไรกันบ้างปกติ
ก็เท่าที่ทุกคนรู้อะแต่หญิงหญิงไม่รู้เยอะไม่ได้รู้เยอะหญิงไม่ได้แบบว่าเจอพี่วุ้นบ่อยอะไรเงี้ยค่ะ
จะมีส่งข้อความให้กำลังใจไหม
ก็คงก็คงมีไปถามอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วค่ะใช่อืม